สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 8,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีท่านละ 1 คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกได้เลยนะครับส่วนสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมดูดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปท่านละ1คำถามนะครับผมสำหรับแฟนรายการทุกๆท่านนะครับผมบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายดวงแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงการงานการเงินและความรักนะครับผมถ้าใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงก็ลงไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีเมษนะครับผมประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคม 2565 นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงาน ของชาวราศีเมษนะครับผม ของประจำเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผมดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนี้นะครับผมการงานของคุณก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ว่าคุณจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานมากพอสมควรนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะไปเปิดในช่องทางใหม่ๆแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจกับกิจการการงานที่คุณทำสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีจะตีความได้2อย่างนะครับผมถ้าคุณไม่แบบว่าทำงานจนเหนื่อยหนักมากในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมคุณก็อาจจะเกิดความแบบว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจสักเท่าไหร่กับธุรกิจการงานใหม่ๆหรือว่าภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ค่อยที่จะมั่นใจกับมันสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถจัดการมันแล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างดีพอสมควรนะครับผมกิจการที่คุณได้รับมอบหมายซึ่งมันสร้างความยากลำบากให้คุณ มาประมาณหนึ่งนะครับผมแต่คุณสามารถใช้ความสามารถจัดการมันได้อย่างดี แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งยวดนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมคุณเจอความยากลำบากหรือว่าเจอกับงานที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควร แต่คุณก็สามารถจบงานได้อย่างดีนะครับผมจบงานได้อย่างดีจบงานได้แบบประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยนะครับผมและมันก็ส่งผลมาทำให้ในต้นเดือนมีนาคมเนี่ยคุณได้งานต่อเนื่องนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยหรือว่าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกรับเหมาอะไรก็ตามนะผมคุณอาจจะเหนื่อยนะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าคุณสามารถจบงานได้อย่างดี และทำให้คุณได้รับงานแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมเป็นวันครับเลยนะอาจจะเป็นจากลูกค้าเก่าที่ป้อนงานมาให้คุณอย่างต่อเนื่อง หรืออาจจะได้รับคำชื่นชมจากเจ้านาย หรือถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมอาจจะทำให้ได้รับการชื่นชมจากเจ้านาย แล้วทำให้เขาส่งงานใหม่มาให้คุณแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมแล้วก็หุ้นส่วนหรือว่าคู่ภารกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายหรือกระทั่งลูกค้าก็ตาม ค่อนข้างจะเอ็นดูคุณมากๆนะครับผมจากการที่คุณสามารถปิดจ็อบได้อย่างสวยงาม ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยก็ตามในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมช่วงเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับการทำงานมากๆนะครับผมเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายหรือกระทั่งลูกค้าก็ตามให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมนะผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่คุณสามารถจบงานได้อย่างสวยงามนั่นแหละครับผมทำให้คุณได้รับงานอย่างต่อเนื่องมาในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็ประมาณกลางๆเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จมากๆนะผมสมองเปิดมากๆนะครับผมโดยเฉพาะถ้าคนได้ไปทำกิจการการงานใหม่ๆนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณมาได้ถูกทางแล้วนะครับผมอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าสมองเปิดแล้วก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบชาญฉลาดเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะงานเก่างานใหม่คุณสามารถรับมือมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมไม่ว่าจะจากคนในองค์กรจากเพื่อนร่วมงานจากอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็อะไรๆค่อนข้างจะเข้าทางชาวราศีเมษมากๆนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความสามารถของคุณเอง แล้วก็ความที่สู้ไม่ถอยของคุณในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาด้วยนะครับผมแล้วก็มันก็ส่งผลต่อเนื่องมาทำให้คุณได้รับการสนับสนุน แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่คุณ คิดเรียกได้ว่าสมองเปิดมากๆนะผมสมองเปิดมากๆแล้วก็สามารถจัดการอะไรได้อย่างมีระเบียบเรียบร้อย แล้วก็คนในองค์กรก็สามัคคีกันมากๆด้วยนะผมถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งสำหรับชาวราศีเมษเลยนะครับผมสำหรับเดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเดือนมีนาคมนี้นอกจากในเรื่องการจัดการอันชาญฉลาดแล้ว คุณจะเจออะไรอีกนะครับผมสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้นะครับผม คุณมีเกณฑ์นะครับผมมีเกณฑ์ที่ได้รับงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคม มากๆนะแล้วก็น่าที่จะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่มากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมมี7ถ้วยขึ้นมาคู่กับตัว Magician นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ของคุณจะใหญ่มากขึ้นนะครับผมคุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ทำให้คุณจะต้องหมกมุ่นอยู่กับมันมากพอสมควรเลยนะครับผมมันจะเป็นงานที่คุณจะต้องใช้สมาธิอยู่กับมันใช้ทั้งสมองนะใช้ทั้งความตั้งใจความมุมานะนะครับผมความร่วมแรงร่วมใจภายในองค์กรของคุณที่จะผ่านกับงานนี้ไปได้นะครับผมเพราะว่าแล้วก็งานนี้อาจจะส่งผลสำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบริษัทภายในของคุณเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมเลยนะจะมีงานใหญ่เข้ามาในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นงานต่อเนื่องมาจากในช่วงกุมภาพันธ์ที่คุณสามารถปิดจ็อบมาได้ดีแล้วนะครับผมแล้วคุณก็ได้รับงานต่อเนื่องแล้วงานเนี้ยน่าจะเป็นงานที่ส่งผลสำคัญกับชีวิตคุณมากๆนะผมอาจจะทำให้คุณต้องโยกย้ายเลยก็ได้นะผมอาจจะต้องขยับขยายโยกย้ายไม่ว่าจะโยกย้ายตำแหน่งนะผมหรือโยกย้ายหน้าที่การงานโยกย้ายอะไรต่างๆแต่จะเป็นการโยกย้ายที่ดีขึ้นที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็จะต้องใช้สมองหนักมากๆด้วยนะผมในช่วงเดือนมีนาคมนี้เพราะฉะนั้นเตรียมกายเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับผมสำหรับชาว ราศีเมษนะครับผมคุณเตรียมตัวที่จะได้รับงานใหญ่เลยแน่นอนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ก็จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเกณฑ์การเงินสำหรับชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมขอเกณฑ์การเงินของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอเกณฑ์การเงินของชาวราศีเมษ ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม เกณฑ์การเงินของชาวราศีเมษนะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงแม้ว่างานของคุณจะหนักจะเหนื่อยแต่เนื่องจากว่าคุณทำงานแล้วมันประสบความสำเร็จไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะทำให้การเงินของคุณเนี่ยจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมคุณรู้สึกว่าถึงแม้งานคุณจะเหนื่อยถึงแม้งานจะหนักแต่ว่าคุณก็ได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมสำหรับคุณมากๆนะครับผมแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะมีฐานะที่ค่อนข้างจะดีมากพอสมควรในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็การเงินของคุณก็ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมหุ้นส่วนหรือว่าคู่เพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือคู่ค้าหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนของคุณก็ตามนะผมค่อนข้างจะสนับสนุนทางการเงินเป็นอย่างดีนะคล้ายๆเกณฑ์การงานเลยนะการงานการเงินของคุณจัดว่าไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับผมการงานคุณก็หุ้นส่วนสนับสนุนดีการเงินคุณก็หุ้นส่วนสนับสนุนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ทั้งการงานและการเงินสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยถือว่าพุ่งแล้วก็รุ่งโรจน์มากๆนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไปแบบต่อเนื่องด้วยนะผมดวงนี้ช่วงนี้ดวงของชาวราศีเมษค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมทั้งการงานของคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วมันก็ส่งผลมาถึงการเงินของคุณด้วยนะแล้วก็ในช่วงกลางเดือนเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยจะค่อนข้างผลิดอกออกผลเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะได้รับเงินแบบว่ามาแบบเยอะมากพอสมควรเลยนะแต่ส่วนหนึ่งอาจจะล้อมาจากการงานที่คุณได้รับงานใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมแปลว่างานใหญ่ของคุณเนี่ยก็ส่งรายได้ให้คุณมากพอสมควรจนทำให้คุณยิ้มได้แน่นอนนะครับผมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับสำหรับดวงการเงินนะครับผม โอ้ โอ้คุณได้ไพ่ใบเดียวกับตัวดวงการงานเลยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายเพิ่มกิจการ หรือว่าอาจจะเป็นการโยกย้ายตำแหน่ง หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เพราะคุณมีไพ่ Temperance ขึ้นทั้งเกณฑ์การงานและการเงินเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะเหมือนเกณฑ์การงานและการเงินนี่ไปทางเดียวกันเลยนะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับผมจะทำให้คุณได้รับเงินมากกว่าเดิม แล้วก็ค่อนข้างเข้าขั้นเป็น King of Pentacles ค่อนข้างเข้าขั้นเป็นแบบว่าเงินไหลมาเทมาแล้วผมค่อนข้างจะบอกว่ามั่นคงมากๆในเรื่องการงานและการเงินของคุณเลยนะอาจจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมสำหรับเกณฑ์การงานและการเงินของชาวราศีเมษนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินถึงขั้นที่แบบว่าตั้งตัวได้เลยก็เป็นไปได้จากงานใหญ่ที่คุณจะได้รับในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษยังไงก็ขอให้มันเป็นไปตามไพ่ทำนายด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมยังไงก็ขอให้เป็นตามคำทำนายด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษเอาเดี๋ยวมาดูเกณฑ์ความรักสำหรับชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมคุณดูท่าทางจะ lucky in game แล้วมาดูว่าคุณจะ lucky in love ด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมขอเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอเกณฑ์ความรักขอดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับผม ในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม โอ้ ดวงความรักของชาวราศีเมษก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันนะครับผมค่อนข้างจะมีการดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมแล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มให้กันและกันเป็นอย่างดีนะผมคุณค่อนข้างจะมีความสุขกับคนรักมากพอสมควรเลยนะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับผมคนรักค่อนข้างจะมีความโรแมนติกกับคุณนะครับผมอาจจะมีคำพูดหวานๆให้คุณอยู่ตลอดเวลาหรือในบางคนเนี่ยอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวหรือพาไปฮันนีมูนพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำให้คุณช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างจะยิ้มในเรื่องของความรักเอาซะมากๆนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงเดือนมีนาคมนะอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับผมอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างกระทบกระเทือนทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะผมแต่คุณก็จะคืนดีกันได้แบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีคนรักของคุณอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองกับคุณด้วยก็เป็นไปได้นะผมแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยที่มันจะมีนะจะเป็นปัญหาจากภายนอกนะครับผมจะเป็นปัญหาจากภายนอกที่อาจจะมากระทบกระเทือนความสัมพันธ์กับคุณบ้างก็ตามนะผมหรือในบางคนอาจจะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เวลานะผมเรื่องของเวลาที่คู่รักของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะผมอาจจะมัวแต่ไปสนใจการงานการหางานหาทองก็เป็นไปได้นะผมเพราะช่วงนี้ท่าทางชาวราศีเมษเนี่ยการงานการเงินกำลังรุ่งนะบางทีอาจจะมีเวลาให้กับคู่รักน้อยเกินไปก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างเดียวที่จะเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับคุณนะอาจจะเป็นเรื่องระยะทางแล้วก็เรื่องการไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันและกันนั่นแหละครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะเพราะโดยรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณใช้เหตุใช้ผลพูดคุยกันได้เป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะดูแลกันเป็นอย่างดีนะผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะ อาจจะมี sense อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรักกันได้มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะผมเป็น Magician นะเป็นลักษณะของการที่ใช้เหตุใช้ผลคุยกันในเดือนมีนาคมนี้นะผมไพ่ Magician เนี่ยขึ้นมาทั้งฝั่งการงานและก็ฝั่งความรักเลยนะผมแปลว่าช่วงนี้สมองคุณค่อนข้างจะเปิดและคุณค่อนข้างจะใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้อารมณ์มากๆนะผมสำหรับชาวราศีเมษแล้วมันก็ส่งผลดีส่งผลบวกให้กับชาวราศีเมษเอาซะมากๆช่วงนี้คุณอาจจะมี sense อะไรแปลกๆก็ได้นะผมเพราะว่ามีไพ่ทั้งตัว Magician ขึ้นมาทั้งตัวการงานแล้วก็ทั้งดวงความรักเลยนะผมช่วงนี้คุณอาจจะมี sense อะไรที่ชาวบ้านเขาไม่มีด้วยก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบ ให้คุณให้ชาวราศีเมษต่อนะครับผมว่าดวงความรักคุณเป็นยังไงอีกสำหรับคนที่มีคู่นะครับผม โอ้ โอ้ผมเปิดถูก <laughs> ไพ่ออกมาดีถึงดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะแทบจะไม่มีพลังงานลบออกมาเลยนะผมความรักคุณก็เช่นกันนะครับผมมีทั้ง9เหรียญขึ้นมามีทั้ง Page of Pentacles ไอ้ Page of Cup ขึ้นมาแล้วก็มีทั้งตัว7เหรียญขึ้นมานะผมแปลว่าคุณจะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับผมค่อนข้างจะเป็นที่รอคอยซึ่งกันและกันความรักผลิดอกออกผลมีการใช้คำพูดออดอ้อนกันหวานโรแมนติกซึ่งกันและกันแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองให้กับคุณอีกก็เป็นไปได้นะผมช่วงนี้ดวงทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยจัดว่าน่าอิจฉาเลยนะครับดีทั้ง3ด้านเลยนะแล้วก็ค่อนข้างจะดีมากๆแทบจะไม่มีพลังลบขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่เดือนที่คุณดวงค่อนข้างจะเปิดมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษยังไงก็ขอให้มันสมหวังดังคำทำนายด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวผมดูฝั่งคนโสดให้บ้างนะครับผมคนโสดก็เหมือนกับชาวคนมีคู่เช่นกันนะครับผมดวงของคุณค่อนข้างจะเปิดมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะช่วงนี้เหมือนกับคุยกับใครเขาก็ถูกอกถูกใจคุณไปหมดนะครับผมค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับผมค่อนข้างจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะเป็น Knight of Cup นะครับผมและค่อนข้างที่จะเปิดนะแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาบอกว่าเติมเต็มกับความรักเนี่ยมากกว่า1คนก็เป็นไปได้นะผมช่วงนี้คุณเป็นลักษณะที่เหมือนกับคุยกับใครเขาก็จะมาหลงเสน่ห์คุณไปซะหมดนะครับผมว่าช่วงนี้ดวงความรักสำหรับชาวราศีเมษค่อนข้างจะเปิดถึงเปิดมากๆนะผมและคุณก็มีเกณฑ์นะที่จะได้เริ่มต้นกับ someone หรือเริ่มต้นพูดคุยหรือโฟกัสกับใครบางคนนะครับผมตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับผมว่าเป็น1เหรียญแล้วก็ขึ้นมาคู่กับ1ดาบครับผมอาจจะเป็นคนในแดนไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแล้วเขาก็น่าที่จะเป็นหนุ่มหรือสาวน้อยที่เจ้าเสน่ห์มากพอสมควรเลยนะครับผมอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณโฟกัสนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดมากๆนะครับผมค่อนข้างจะฉลาดใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่คุณรอคอยคนหนึ่งเลยนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ดูเป็นเด็กนะดูเป็นเด็กดูเป็นแบบว่า แนวโรแมนติกสักหน่อยนะผมจะมีคำหวานจะมีอะไรอย่างนี้นะผมค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีนะอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากแต่ว่าอาจจะดูเป็นเด็กมากกว่าอายุจริงก็เป็นไปได้นะผมเพราะถือไพ่ของตัว Page of Cups นะครับผมแล้วก็มีฐานะค่อนข้างจะดีมากคนหนึ่งเลยนะผมจะเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณและจะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับผมก็ถือว่าดวงของคุณค่อนข้างจะดีทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ